สวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ผมฟุกวันนี้ผมมาเล่นเกม Roblox อยู่แล้วนะครับใน map Nok Piece นั่นเองนะครับก็วันนี้ผมมาแจกผลปีศาจคนในเซิร์ฟนะครับคือปกติผมชอบแกล้งผู้เล่นใหม่แบบชอบเป็นผู้เล่น toxic อ่ะแล้วนี่ผมก็เลยแบบ มาเปลี่ยนแนวมาแจกผลปีศาจกันดีกว่าเนี่ยผมก็ทำความดีบ้างนะครับแบบทำความดีปิดบังความ ประมาณนั้นนะเซ็นเซอร์ด้วยขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะแจกผลปีศาจเราก็ต้องสุ่มก่อนนะครับผมจะแจกแค่ผล rare นะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ผล rare เขาคงไม่เอานะครับเอ้ยไม่ uncommon เขาน่าจะเอาอยู่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับอันนี้อุ้ย uncommon ว่ะอันแรกเลยถ้าเป็น common ผมก็จะทิ้งเลยนะ เฮ้ยแล้วอ่ะท่านผู้ชมผมได้แล้วท่านผู้ชมผลแล้วว่าผลแสง โอเคครับผมผู้เล่นเขาน่าจะได้อยากได้โอเคพอแสงผลได้แบบแล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหขามันเลยเฮ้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 ย โอเคเนี่ยผมสุ่มครบ3 ล้านแล้วนะครับโอ้แต่ทำไมรู้สึกเฮ้ยเดี๋ยวสุ่มไปครั้งหนึ่งเอา rare สักผลหนึ่งดีกว่านะครับ เฮ้ยไม่ได้ rare เลยจริงดิ rare 2ผลติดแล้วแม่งเกลือล้วนเลยครับเฮ้ย rare นี่ไงออกแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยถามหา rare ปุ๊บได้ rare เลยโอเคเราได้ผลน้ำแข็งแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอทิ้งผลที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะนี่ผลนี้ก็ผลเกลือครับทิ้งไปเถอะ ทำไมกูรู้สึก lag อยู่ดีๆก็ lag เฮ้ยไม่ใช่รู้สึก lag ไอ้เหี้ยกู lag จริงป่ะ เฮ้ยทำไมผม lag วะเฮ้ยเดี๋ยวกู lag โอเคผลดีๆผมจะเอาไว้นะครับ เดี๋ยวผลก็ทิ้งน้ำด้วยกัน โอเคเดี๋ยวผมจะถามหาคนในเซิร์ฟก่อนแล้วกันว่าเขาอยากได้ผลอะไรกันนะครับอ่ะแป๊บนึงนะ ใครอยากได้ผลปีศาจ เราไปดูกันนะว่าใครอยากได้นะครับ ใครอยากให้ช่วยฟาร์ม ไม่มีเลยเหรอวะ ผลแสง นี่ครับเฮ้ยมีคนอยากได้แล้วครับเฮ้ยผมมีผลแสงกับผลนี่ว่ะ เฮ้ยผมไปให้คนเกาะเวลเกาะเวล25ก่อนดีกว่านะครับเพราะเหมือนเขาจะแบบเป็นผู้เล่นใหม่นะครับเฮ้ยแล้วมัน lag จังวะ เฮ้ยมัน lag เพราะอะไรท่านผู้ชมเดี๋ยวนะ หรือปรับภาพสูงเกินไป ไม่น่าใช่โอเคที่ผมก็ไม่แน่ใจเลยว่าเกาะมันไปทางนี้หรือเปล่านะ ก็น่าจะไปทางนี้แหละมั้ง ใช่จริงด้วยนะครับอันนี้เป็นเกาะเวล25นะก็ เราก็เอาผลไปแจกเขานะครับผมเป็นผลแสงนะเดี๋ยวผลน้ำแข็งเดี๋ยวผมค่อยแจกอีกทีนึงนะ แจกใครดีว่า นี่ไงผมเจอคนละ ผลแสงใช่ไหม ผลแสงครับเพื่อนอยากได้เปล่าเพื่อนได้ไหม เพื่อนไม่เพื่อน ไปเพื่อนเป็นไง เราให้จริงนะ ต่อไปก็ เกาะตรงนู้นนะครับ ก็คือเกาะ ร้านอาหารนั่นเอง โอเค คนนี้บอกว่าผมจะรออยู่ข้างบนสุดนะครับ ก็เหมือนว่าข้างบนภัตตาคารนั่นเอง โอเค ผมก็จะเอาผลแสงมาให้เขานะครับ ส่วนผลน้ำแข็งผมก็จะทิ้งไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งอะในเกาะ นี่เพื่อนนายได้เปล่า ไม่ กินเลยนะ นายแม่งดวงดีนะนายอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย เราแบบแจกผลนะทำคลิปแจกผลพอดี เออ โอเคนะครับ เรากลับไปเกาะแรกกันดีกว่านะครับ ผลเขียวๆนี้ไปทิ้งไว้แล้วกัน แบบใครแบบเก็บได้ก็เก็บไปนะครับ ส่วนผมน้ำแข็งก็ สุ่มๆแจกคนในเซิร์ฟแล้วกัน เอาใครดีวะ ไม่รู้กูเจอใครกูคนนั้นแหละแต่ไปเกาะแรกนะ โอเคนะครับ เรามาถึงเกาะแรกเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะถึงแล้ว โอเคนะครับมาถึงเกาะแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาผล เขียวๆนี่ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะหาที่ทิ้งผลเขียวก่อน
ว่าต้นไม้นะครับทิ้งต้นไม้ อ่ะแล้วนี้อ่ะ
ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ก็จะมีผลพระผลบาเลียผลอะไรต่างๆนะครับ ส่วนผลน้ำแข็ง ผมเจอใครวะเจอไหมเจอ มึงอยากได้ปะเนี่ย เธอมึงอยากได้ไหม เอาเปล่าเฮ้ยเอาไหม เขาคงไม่อยากได้ครับ อ่ะนี่กันผมให้ไปแล้วนี่ครับผมผลน้ำแข็งนะให้เขาไปแล้วกันนะครับตอนนี้เพราะอันนี้เขาเป็นผลอะไรวะ ผลแสงนะครับ อันนี้ผลแสงก็ไอ้ควยฮะ ไอ้ว่าด่ากูเฉยเอ้ยหรือว่าเขาด่ากันวะ เอาว่าคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมมาแจกผลอีก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับแล้วแบบเอ้ยเดี๋ยวทำไมแปลกๆจังวะ แล้วคำพูดคำจาอะไรที่ไม่สุภาพก็ทิ้งๆกันไปนะครับก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะครับเพราะว่าคลิปนี้ไปละ ไป